กราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ฟอร์จูเนอร์ปี 12 สภาพแบบนี้รถบ้านฝากขายสวยๆแบบนี้นะพี่นะ คันนี้นะครับสีขาวสีเต็มสีแทบจะไม่ต้องเก็บเลยให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับยางเป็น Bridgestone สวยๆแบบนี้ นะครับ ตัว 50 ปีนะเครื่องยนต์ 3,000 นะครับสภาพแบบนี้เลยสวยๆเต็มๆสีเต็มคือพี่เอาไปใช้นะบอกเลยคันนี้พี่เอาไปใช้อย่างเดียวพี่ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งนั้นขับแม่งอย่างเดียวเลยคันนี้บอกให้นะ ขับโคตรดีแล้วคันนี้แม่งบอกเลยเป็นตำนานของ ตัวรถเลยหญิงเพียบแม่งขนทั้งวันกลางค่ำกลางคืนแม่งไม่ยอมหลับนอนผมไปกับแม่งทุกวัน <laughs> นะครับคันนี้สวยๆรถบ้านฝากขายภายในเดิมๆนะคันนี้สวยจัดเลยผมบอกเลยคันนี้สวยจัดสภาพสวยๆเบาะไฟฟ้านะพี่ เบาะไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าหมดนะคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ขับ 2 โอ้โหสภาพนี้แม่งโคตรคุ้มผมบอกให้เลยนะพี่ สภาพนี้แม่งคุ้มจริงบอกให้ดูดินั่งกันแบบสบายๆ7ที่นั่งแอร์3แถวภายในนี่ผมบอกเลยไม่ได้อวยนะพี่ภายในนี่แม่งสวยแบบเชะอะพี่พูดตรงคันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยคันนี้เอาไปใช้อย่างเดียวขับอย่างเดียวครอบครัวสวยๆนะคันนี้แจ่ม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 โอ้โห เป็นไงคอนโซลสวยไหม น้ำยาของอย่างดีน้ำมันเครื่องดีหมดคันนี้นะครับ คันนี้ ผมขายให้ในราคา 639,000 บาทนะครับคันนี้ขอลูกค้าเครดิตดีฟรีทุกสิ่งอย่างไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะพี่นะคันนี้สวยๆโอ้โหภายในนี่แอร์แบบเย็นๆฉ่ำๆช่วงล่างการันตี 100% นะสวยนะพี่ใครอยากได้คันนี้มาเลยจากนั้นเต็มอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักกระบาทนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะพี่โอเคขอบคุณมากใครอยากได้นะ ทักหาผมนะ จัดมาโอเคขอบคุณมากครับ